สวัสดีเช้านี้ที่ฝรั่งเศส ชมบรรยากาศ ตอนเช้าพี่น้อง ครับ หอไอเฟิล ดูนกเขาใหญ่พี่น้องเยอะมาก ครับชมบรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อครับเรือบรรทุกทราย เรือจอดเทียบ ท่า เรือบรรทุกทรายครับโอ้รับน้ำหนักเยอะมากพี่น้อง ชมกันบรรยากาศตอนเช้า โอ้เดี๋ยวมีชิงช้าใหญ่พี่น้องตั้งโคโมอยู่ นะครับชิงช้าใหญ่ปลายมือพีซี เอาบรรยากาศตอนเช้าให้พี่น้องชม จะมี ภาพสวยๆบรรยากาศเช้าๆครับ เรือบรรทุกทรายณแม่น้ำแซนฝรั่งเศสกรุงปารีส ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด love กด subscribe เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC ทั่วโลก เข้ามาส่งกำลังใจได้เด้อครับเด้อพ่อครัวตัวน้อยๆในฝรั่งเศส ถ่ายทำแล้วจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้านนะพี่น้องเด้อเช้านี้ อากาศดีๆครับน้ำ ฝนตกก็ถือว่าน้ำขึ้นหลายเติบอยู่ในพี่น้องเนาะ ครับอากาศเช้าๆอากาศดีๆ ภาพสวยๆ เอามาฝากพี่น้อง ครับก็จะมีหมอก เช้าๆนี้นะครับเนาะหมอก อากาศคล้ายๆอากาศฝนเฮานี่แหละพี่น้องเนาะหอไอเฟิลของเฮานะครับเนาะ ชมบรรยากาศ ไปครับไปเพิ่มเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับชมรูปปั้นสวยๆพี่น้อง ครับก็พามาชมอีกมุมหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นวิวที่สวยงามมาก ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเป็นสีทอง เรือก็จอดเทียบท่า ยังพันไม่มีเรือนักท่องเที่ยวดอกพี่น้องเพราะว่า อากาศยังเศร้าอยู่เนาะครับเนาะสามโมงของฝรั่งเศสแล้วครับเนาะ นะครับจุดเด่นของเราก็หอไอเฟลแล้วครับเนาะ พาพี่น้องมาชมภาพสวยๆอากาศเช้าๆมีหมอก ก็จะเป็น ฝนหรือที่เป็นแนวไหนกับบรูนะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่รายงานฝนมันก็ว่าที่มีฝนตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะเช้านี้นะครับเด้อ อากาศสวยๆนี่ก็ส่วนมากจะเป็นเรือร้านอาหารเนาะครับเนาะเรือริมน้ำ ภาพสวยๆเอา เอามาฝากพี่น้องเช้าๆ ก็เป็นมี มาท้องของ อีกมุมหนึ่งครับเนาะ วิวทิวทัศน์ของฝรั่งเศส เช้านี้เชฟเราทำก๋วยเตี๋ยวไก่ให้กินเด้อพี่น้องเด้อพี่อุ้ยมาพี่น้องเอ้ยมากินก๋วยเตี๋ยวไก่นำกันเด้อครับเด้อเส้น นี่อย่างเนี้ยเขาเอิ้นเส้นเลียง เหนียวนุ่ม นี่ครับจะจะมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ เอ้ยคักไปขาเนี่ยมาพี่น้องเลยกว่าเนี่ยสดๆนี่ หนังกรอบ ไซมอนทอดกรอบ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยยักษ์ น้ำซุปแซ่บๆมาครับพี่
คนไปนั่งที่ให้จะได้ยิน
พี่อุ้ยก๋วยเตี๋ยวกับหนังไซมอนทอดกรอบพี่น้องก๋วยเตี๋ยวยักษ์ <laughs> ไปเที่ยวมาแล้วพามากินข้าวพี่น้องเลยมา เพราะว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเลย ล้ำซะแล้วบาดเนี่ย ใส่กะปิแข็งๆโจโก้โอ้ยบักพริกหน่วยมาจากหาหน่วยเลยยายพี่เอ้ย ใส่เนี่ยสะดุ้งน้ำร้อนพร้อมเลยพี่น้องเลย เออพี่น้องเอ้ย ขัดอีกอ่ะ ไวสดร้อนๆเย็นก่อน
เอาเป็นแพ็คเลย
อืม
จ้าจ้า
อืม
ยังไม่ก็เป็น
มันคักดีพี่น้องเลย
น้ำหน่อยนึง
มัน มันแซ่บมันแซ่บพี่น้อง หนังไซมอนทอดกรอบพร้อม พริกกินมาเป็นลูกพี่น้องกินกับกะปิ ปลาที่ตัว ก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นี่แซ่บๆ อืม อืม เนี่ยเขาลงน้ำร้อนพร้อม อืม ใส่บักพริกไปสองหน่วย ออกควันหูเบือดเลยพี่น้องเลย
Là manger Soupe, soupe. Comme ça, c'est bien. Hein? Soupe.
อืมอืม
สวัสดีค่ะ ขอพันหนึ่ง
ไป <laughs> มาแล้วพี่น้องเลยแซ่บอีหลี เผ็ด อำนาจตัวเอา ละโป้เซมันเหรอ เอาพี่พี่ให้มันนะพี่ ไปคนละมุมเลยแก อืม กัดบักพริกหน่อยใช่ มันมังเพียงเลย ขาวันไก่ อืม เนี่ยหลาย ฝรั่งเศสยังพันหนาวหรอกพี่น้อง มื่อนี้กับฝนตกอีกเบิดมือ อืม พอแล้วเอา อืม
You know you ดูดิ
ว้ายฮ้อน โอ้ย มาเอาบวบลวกกินกับอันนี้มันก็ มันเข้ากันบ่เลยไหม
พี่ลองตักไปยังวะ
ไปแล้ว มารู้ เอ็ด ครับเอาไว้เจอกันไหมครับถ้ามักที่คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านในบ้านพระยีซีฝรั่งเศสเลยนะครับ